คาด belt คาด belt ไม่ใช่คาบ belt เขาให้คาด belt นะครับ ไม่ใช่คาบ belt เล่น ยิ้มเลยตาหวานปิ๊งปิ๊ง ตาหวานปิ๊งปิ๊งนี่ เออ คาบ belt ไว้ลูกเออตำรวจจะได้ไม่จับนะ เด็กคาบ belt เด็ดเลย
Good morning. 1, 2, 3, 4.
โอ้เอา
เอา
ป๊าป๊า
สนับสนุนโดย Sundude Sunscreen เหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวัน
ใครเอ่ยโอ้สีขายเกลี้ยงเลย นี่มีสีขาวสีเหลืองสีชมพ
อันนี้ไข่เกลี้ยงเลย
ู สีฟ้าสีเขียว
แม่แสดงว่าทุกคนชอบสีชมพูนะ
สีส้มหมด
สีชมพูหมดแล้ว
สีส้มหมดเหลือสีม่วง นี่หนูมาที่ไหน
ที่ วานา
พี่ๆค่ะ เราอยู่ที่วานานะคะ
อันนี้ไม่ใช่ซันดู
มาหาซันดูพวกเราได้นะคะ เราหาซันดูก่อนนะคะ หิวอ่ะดูดนิ้ว อะไรครับ กบ อะไรครับ แพะ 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 งงอะดิ ค่อยๆเดินเนาะระวังนะ ฮะ ไม่ใช่กบ มาดูกบมา เดินดีๆเดินดีๆ ไหนกบ อันนี้กบ กูเดินตามแม่มา มานี่เร็ว กูครับ ไปหาป้าป่ะ เดินไปเลยตรงไปเลย ไปนำไปเลยตรงไปเลย
Good morning. ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you.
<laughs> มันต้องกรี๊ดขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่นิดไอ้ E D E F G
<laughs> กูจะบ้า <laughs> เป็นอะไร
เป็นหอย หอยเป็นก้ามปูอ่ะ เป็นหอยเยอะมากเลย เอ้ยแม่ดูเยอะมากเลย
ครับ
หอยยาวด้วย อันรักเลยเอาไปฝากของขวัญ
ค่ะฝากเพื่อนใช่ไหมลูกอย่ามาใกล้มันเบอร์โอเค
นี่ โอ้โห เจ๋งเต้ พี่โค้ช
<laughs> ครับครับ
ดูนี
เห็น่แล้วเห็นแล้ว
หอยเยอะมากเลย
เออ
เฮ้ยออก้าอะไร เต็มเลยว้าวเจ็บ
<laughs> ดีนะที่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ อายเขาตายเลย
ไม่สงสาร
ลองถามท่านเกตทำไมอะครับ
ก็อยากดู
<laughs>
พี่อานี่ไงเก็บให้หน่อย โอเคออกัสเป็นคนถือยอมเป็นคน
หาแม่แล้ว เร็ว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 แม่แม่แม่ อ้าวเบอร์
นี่กด
วาย อย่าปาใส่หน้านะลูก <laughs>
อย่าลืมกด subscribe นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟ I love you. ป๊าป๊า I love you.